เอาละครับทุกท่านครับและขอเสียงปรบมือให้กับ 5 คนสุดท้าย Miss Grand China 2025 ครับ เอาละครับทุกท่านครับและสำหรับในช่วงนี้ครับเราจะพาทุกท่านครับเข้าสู่ช่วงของการตอบคำถามของพวกเธอทั้ง 5 คนครับและแน่นอนครับว่าสำหรับการตอบคำถามของ 5 คนสุดท้ายนี้นะครับจะเป็นคำถามเดียวกันทั้งหมดซึ่งโดยแต่ละคนจะมีเวลาในการตอบคำถามคนละ 60 วินาทีเท่านั้นครับและสำหรับคำถามของเรานั้นนะครับมีอยู่ว่า ในความคิดของคุณ คุณคิดว่าในปัจจุบันนี้อะไรคือมาตรฐานความสวยในเวทีประกวดนางงาม อีกครั้งนะครับในความคิดของคุณ คุณคิดว่าในปัจจุบันนี้อะไรคือมาตรฐานความสวยในเวทีประกวดนางงามและขอเชิญคนแรกครับ MGCN 01 Nurse เชิญครับ
ค่ะ คนเรานะคะสวยแค่หน้าตาไม่พอค่ะ ต้องสวยออกมาจากข้างในด้วย และสิ่งที่บอสต้องการนะคะ ก็มี4 brain ก็คือ beauty body and brain ค่ะ 3 ค่ะบอสค่ะ และเนินนะคะก็มีครบเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ประเด็นหลักเลยค่ะ ความสวยไม่ได้มาจากหน้าตาเพียงอย่างเดียวค่ะ ต้องออกมาทางจิตใจเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าใครที่จะเหมาะสมและมงจังหวัดชัยนาทปีนี้ค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับ เอาละครับและขอเชิญคนต่อมาครับ MGCN 02 ครับเฟรน
ค่ะเฟนมองว่ามาตรฐานความสวยเหรอคะเฟนคิดว่าไม่จำเป็นเลยค่ะ เฟนรู้สึกว่าทุกคนมีความสวยเป็นแบบของตัวเองค่ะ เราสวยในแบบของเราได้ ถึงใครจะว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องไปสนใจค่ะ เพราะเฟนมองว่าทุกคนสวยในแบบของตัวเองได้จริง ๆ ค่ะ และอย่างแกนของเรานะคะ เรามีความหลากหลายมากๆ ไม่ได้สนใจในด้านของอะไรด้านหนึ่งค่ะ เรามีถึง 4B ดีทุกด้านเท่ากับจบค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับและขอเชิญคนต่อมาครับ MGCN 04 แกลม
กระแลมเห็นด้วยกับแนวคิดของพี่ณวัฒน์ค่ะ 4B นะคะเป็นแกนกลางสำคัญที่ควรจะมีในทุกๆสถาบันแล้วก็ทุกๆองค์กร เราควรจะใช้ตรงนี้เป็นแกนกลางสำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเพศใดด้วยนะคะ ทุกคนควรจะมี 4B เป็นจุดยืนแรกจุดยืนเดียวด้วย เพราะว่าเศรษฐกิจก็สำคัญค่ะ ความมั่นคงศักยภาพทุกอย่างพัฒนาได้ด้วย 4B แล้วก็แลมก็ขอ เป็นคนหนึ่งค่ะที่จะพัฒนาตัวเองให้เห็นว่า 4B สร้างได้กับทุกคนค่ะ แล้วทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ทุกคนที่อยู่ทางบ้านค่ะ เรามาพัฒนาแล้วก็มี 4B ไปด้วยกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณกันแล้วด้วยนะครับ และขอเชิญคนต่อมาครับกับ MGCN 08 เมโย
ค่ะ สำหรับเมโยนะคะ เมโยมองว่าความงามไม่ใช่งามแค่ข้างนอกอย่างเดียวนะคะ ต้องงามมาจากภายในด้วย กิริยาดี มารยาทงาม มีวาทศิลป์การพูดจาที่ดี การสื่อสารให้คนอื่นฟัง ดูยังไงให้มีเสน่ห์และไพเราะให้ผู้ใหญ่รักและเอ็นดูค่ะ และบริบทของเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ของเรานะคะ ก็จะมี 4B ด้วยกันก็คือ Brain Body Business Body Beauty Brain และ Business ย้ำให้อีกรอบนะคะ ของมิสแกรนด์ของเราค่ะ ซึ่งเมโยมีครบทั้ง 4B ค่ะ เมโยทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขาย เมโยก็ไม่เคยบกตกบกขัดตกบกพร่องค่ะ ความสวยและการกิจกรรมต่างๆ เมโยก็ไม่เคยขาดตกบกพร่องค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ฝากความงามนี้ไว้สำหรับทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับเมโย และขอเชิญอีกหนึ่งท่านครับ MGCN 13 Ice
ตอบยากมากเลยนะคะ ก็ไอคิดว่ามาตรฐานของความสวยนะคะก็คือ 4B อย่างที่ทุกคนตอบไปนะคะ แต่ว่าไอคิดว่าหนึ่งอย่างที่ควรจะมีก็คือ inner ค่ะ คนเรามันสวยจาก inner ไม่ว่าจะเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นสภาพไหน ยังไงก็ inner ก็สำคัญนะคะ เราสวยจากด้านในสู่ด้านนอกค่ะ แล้วก็ไอคิดว่าทุกคนนะมีความสวยในตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับทุกท่านครับและนี่คือคำตอบของพวกเธอทั้ง 5 คนนะครับในรอบของการตอบคำถามนี้นะครับ ซึ่งเป็นการโชว์ไหวพริบปฏิภาณและทัศนคตินะครับสำหรับเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานของเวทีการประกวดนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า Miss Grand ของเรามีทั้ง 4B ด้วยกันครับ Beauty Body Brain และ Business และแน่นอนในปีนี้เรามาเพิ่มกับความเป็น Star ด้วยนั่นเองครับ